สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วิดีโอการจัดส่งนวัตกรรมการจัดการศึกษา และแนวทางการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อแบ่งปันแนวคิด กลยุทธ์ และวิธีปฏิบัติ ที่สามารถยกระดับคุณภาพการเรียนรู้ของนักเรียนในโรงเรียนขนาดเล็กได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีข้อจำกัดทางด้านทรัพยากร ครู และงบประมาณ การบริหารจัดการจึงต้องอาศัยความคิดสร้างสรรค์ ความร่วมมือ และนวัตกรรมที่ตอบโจทย์ความต้องการของชุมชนและผู้เรียนอย่างแท้จริง ในวิดีโอนี้ท่านจะได้พบกับแนวทางปฏิบัติที่เป็นรูปธรรม วิธีการบริหารจัดการที่สามารถนำไปปรับใช้ได้จริง รวมถึงผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการนำนวัตกรรมไปใช้ในบริบทของโรงเรียนขนาดเล็ก ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชม และร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาไทยไปด้วยกันค่ะ นวัตกรรมการจัดการศึกษา และวิธีการบริหารจัดการของโรงเรียนขนาดเล็ก
C ครับ
C ครับ
D นะ
D นะ
ต่อไป E F
E F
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 ผิดแน่นอน
ไม่สอนแล้วไหม
นะโมตัสสะนะโมตัสสะ ผิดถูกต้องมาเอา1 กรัม ลนฟาวลนฟาว ลนฟาว
พอแล้วพอ
สิ่งมีชีวิตเนี่ยเราสามารถจะแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ แบ่ง กลุ่มของสิ่งมีชีวิตแบ่งออกเป็นกี่กลุ่มคะ สามกลุ่มมีอะไรบ้างคะ
มีพืชสัตว์และกลุ่มสัตว์และไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์
สาม
สามสาม
โอ๊ยไป
4 บาท 200 200 200เอาอันนี้200ได้แล้วอีก45 บาท 45 บาทนี้50
หลุดติดขา
ผลที่เกิดจากการนำนวัตกรรมและการบริหารจัดการมาปรับใช้ 1. ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ มีผลคะแนน O-NET RT และ NT เพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมา แสดงให้เห็นถึงคุณภาพการเรียนรู้ที่พัฒนาอย่างแท้จริง 2. การมีส่วนร่วมของชุมชนและผู้ปกครองเพิ่มมากขึ้น โรงเรียนกลายเป็นศูนย์กลางการเรียนรู้ของชุมชน มีการร่วมมือในการจัดกิจกรรม ส่งเสริมการเรียนรู้ และสนับสนุนทรัพยากรต่างๆ อย่างมีพลัง 3. ครูมีการพัฒนาวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และเกิดนวัตกรรมในห้องเรียน 4. การบริหารจัดการภายในโรงเรียนมีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. นักเรียนมีทักษะชีวิตและคุณลักษณะที่พึงประสงค์เพิ่มขึ้น ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ที่ส่งเสริมให้เด็กมีความรับผิดชอบ กล้าแสดงออก รักการเรียนรู้ และสามารถใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข